โอเคมาเรากำลังจะมาเริ่มต่อแล้วโอ้ยเหงื่อออกแล้วร้อน แต่คนเยอะเกินไป <coughs> เฮ้ย perk วิ่งมาแล้ว perk วิ่งมาแล้ว cooldown กล่องพยาบาลมันนานเท่าไหร่อะทุกคน เพราะว่าแบบอยากจะ รักษาเนื้อรักษาตัวต่อแล้วนะตอนนี้ ว่าเราก็ไม่น่าจะรอดไปได้อีกสักไกลเท่าไหร่ เฮ้ย เครื่องเราเครื่องสุดท้ายแล้วไปเปิดประตูแล้วดิ เฮ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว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 อย่ามานะอย่ามาอย่ามาสาธุสาธุนะโมตัสสะอย่า เฮ้ย Hunter นายใจดีมาก Hunter thank you very much very much thank you for your love for your like for your click เฮ้ยขอบคุณมาก คือเขาให้เราแบบซ่อมเครื่องนี้เสร็จก่อนเว้ยแล้วเขาก็แบบเขาถึงจะมาตีเราอ่ะ เฮ้ยเราแบบ <laughs> very คำซามิดา เฮ้ยขอบคุณภาษาญี่ปุ่นคืออะไรนะ arigato เฮ้ย อย่าทำตัวเป็นงี้ดิ find help เพื่อนเรา99แล้วอะช่วยดี ออกตรงนั้นก่อน ไปอยู่ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวจะได้วิ่งได้เลย ไปอยู่ตรงนั้นก่อน Hunter ดีมากอะเฮ้ย เราจะมาอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจจากเพื่อน มันต้อง find help แล้วอะตรงเนี้ย เราจะคลานไปหน้าประตูแล้วกันนะทุกคนเพื่อที่เราอาจจะได้แบบได้รับความช่วยเหลือ Please Leon help me เราต้องขอ Hunter ยังไงว่าแบบปล่อยเราไปเหอะอะ Hunter heal ให้เราได้ปะหนูอยากให้ Hunter heal ให้หนูอะโอเค please help me help me ใครก็ได้ช่วยเราทีอะคือแบบ Leon I'm here please Leon I'm here วิ่งมาที่ประตูที ชนะเกมแรก ไม่ชนะเกมแรกไม่ได้ เฮ้ยเขามาปล่อยเราเหรอ เฮ้ย เออช่วยเราที Hunter Hunter ปล่อยเราไปได้ไหม Hunter ปล่อยเราไปได้ปะเฮ้ย Hunter อย่าตีดิ ถ้ามันล้มสิมันก็ตายแค่นั้นเองอะเออ อุตส่าห์รอให้ซ่อมเสร็จก่อน จริง อะทีนี้แล้วจะเป็นไงต่ออะอยากซ่อมมา เฮ้ย เขาเปิดให้เหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเออโอ้ย very arigato อ่ะ โอ้ย love you 사랑해 นายมาเอา SR ไปได้เลย เราเขียนให้นายได้เป็น10ใบเลยเฮ้ย ขอบคุณค่ะ พี่ หนูน้ำตาจะไหลอ่ะเขาเปิดประตูให้หนูด้วยอ่ะ น้ำตา มีความสุขอ่ะ พี่หนูน้ำตาจะไหลอ่ะเขาเปิดประตูให้หนูด้วยอ่ะ น้ำตา มีความสุขอ่ะ